สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ TheMann BikersIndy นะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวนครนายกครับ มีน้ำตกครับ น้ำตกอยู่ข้างในสุดเลยโหมีภูเขา นี่น้ำตกครับ มีน้ำตก เป็นน่าจะเป็นต้นน้ำครับ ไหลออกมาจากภูเขา ภูเขาที่ติดกับเขาใหญ่นะครับ ยังไม่ถึงน้ำตกนางรองนะครับ มาตรงนี้ก่อนเป็นทางน้ำแล้วก็ จะไหลเข้าเขื่อนขุนด่านครับ ก็น้ำตกที่เป็นส่วนตัวมากเลย ขี่เข้ามาถนนสุดทางพอดีครับ ถนนสุดทางเลย สุดทางมา สุดทางมาแล้วก็เป็นน้ำตกเลยครับ โอ้ ดูเป็นส่วนตัวมากครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับ เมนูแรกนะครับ ต้มตำครับต้มตำ ต้มตำครับเมนูแรกครับ
แซ่บๆค่ะ ก่อเตาหรือยัง
สุดยอดครับ อร่อยใช่ไหม น้ำตกข้างบนนี้ครับโอ้โห น่าเล่นมากครับ เป็นทางน้ำไหลจากบนเขาครับแล้วแก่งหินเป็นชั้นๆ แก่งหินที่เป็นชั้นดู อาดมากครับ เป็นชั้นๆลงไป แล้วมีน้ำไหลลงมาจากบนเขาครับ เราขึ้นไปข้างบนครับ เราแอบดูลุงเหลืองครับลุงเหลืองเขามาแอบถ่ายอะไรอยู่นี่
อ้าว สวัสดีครับ The Man Indy ครับผม The Man Biker Indy นะครับ
ใช่ครับมาเที่ยวครับมาเที่ยวครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับผมมาติดตามอยู่แล้วครับผมเนี่ยมาเที่ยวเหรอครับ
มาเที่ยวกันครับมาเที่ยวน้ำตกครับ
สุดยอดสุดยอดเลยครับ
เ
ข้างบนนู่นนะครับที่มีเด็กๆสไลด์กันอยู่นู่นนะครับ
ดี๋ยวเราจะไปข้างบนนะครับลุงเหลือง
นะครับ โอ้
เรามาแอบถ่ายกันก่อน
สุดยอดเลยครับโอ้โหโชคดีจังเลยครับวันนี้มาเจอ
โอ้
The Man Biker Indy นะครับผมยินดีครับ
ได้เจอ สุดยอดครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับ
ยังไปได้อีกหลายชั้นครับ ข้างบนเป็นลานครับ โอ้ เล่นสไลเดอร์ได้เลยครับ แต่ว่าอาจจะลื่นครับเราเดินต้องระวังครับ เสียงลื่นมากเลยครับ อ่ะ เดี๋ยว สวยครับ แอบดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะครับ ติดตามได้นะครับ The Man Biker Indy ครับ นี่ครับน้ำตกข้างบนครับ นี่ครับกลุ่มน้องๆมาเที่ยวน้ำตกกัน แน่ ได้เลยเดี๋ยวไปลงอย่าลืมติดตามดู นี่ครับ วัยรุ่นบนน้ำตกครับ ครับ น้ำตกสวยครับข้างบนก็เป็น น้ำตกสวยเลยครับ <laughs> น้องลื่นไปแล้วน้องลื่นไปแล้วครับ นี่ครับต้นน้ำ ที่ไหลมาจากเขาใหญ่นะครับ เป็นน้ำตกลานรักนะครับนครนายก โอ้โหสวยครับ ไหลลงมา นี่เป็นน้ำตกอีกชั้นหนึ่งสวย แต่เราจะลงไปข้างล่างเป็นสไลเดอร์ครับ นี่ครับน้ำตกไหลลงมา มีสิครับ โอ้ยมาดูน้องๆ เล่นน้ำกันครับ ไปกันไปกันครับสไลเดอร์มาแล้วครับ
ไม่ไปครับ <laughs> ไม่ไป
ไปเด็กๆสไลเดอร์
ทำไมไปแค่นั้นอ่ะ
ทำไมเด็กๆสไลเดอร์ ระวังขาระวังขา ระวัง สุดยอด ไหลมาเลยครับไหลมาเลย ไหลมาเลยไหลมาเลย โอ้ น้องๆเล่นน่าสนุกมากเลยนะครับโอ้โห ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว ไปแล้ว โอ้โห สุดยอด ไม่เป็นไรภาพสวย ยอดเลยสุดยอดเลยแต่เสียวหน้าเสียวหน้าจังเลย เอ้าเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างดีกว่าครับ ทางบนเสียวเหลือเกินครับ ระวังนะครับระวังขาโอ้ โหไหลมา ไปเลย นี่ครับไหล ไปลอดน้ำตกครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกัน ไปกันไปกันเดี๋ยวผมก็จะโดดติดตาโดดเลย เอาเลยไป ไม่ต้องกลัวไปเลย โอ้ นี่ครับเดี๋ยวเราจะโดดแล้วไป โอ้โห สุดยอดครับไม่ลึกครับไม่ลึก นี่ครับน้ำตก แค่นี้เองเนี่ยแค่คอเนี่ย ผมมองมุมนี้สวยครับ น้ำตกมีหลายชั้นเลย น้ำตกเราก็ไหลลงไปเรื่อยครับ เล็กไหมตัวเล็ก
ลึกอยู่ครับ
อ๋อลึกแค่ไหนเอง